ตั้งแต่แรกเลยมันมันจะมีบางอย่าง อย่างคนบางคนเราสนิทกันแต่ว่าเส้นบางเส้นมันจะยังไม่กล้าไปแตะกันมาก
อ่า
แต่ว่าการทำงานด้วยกันมันทำให้เราทลายเส้นตรงนั้นไปมากขึ้น เรากลัวมากว่าเราจะทะเลาะกันในเรื่องการทำงาน
อ่า ครับ
แต่ว่าเราก็คุยกันแล้วก็รับรับในส่วนที่แบบว่าส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นนะครับ แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเออ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะมันทำให้ตั้งแต่ช่วงถ่ายเลยครับ เราสนิทกันมากขึ้น จนต้องบอกว่าพอถ่ายเสร็จ จนซีรีส์ on จนเดินสายจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างเลยครับที่ที่เราผ่านกันมา แล้วก็ทุกเวลาที่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรแบบมานั่งทะเลาะกันแล้วอะมันไม่ไม่มีอะไรที่แบบ ลองมานั่งคิดวันนี้ทะเลาะอะไรกับมันดีวะไม่มีเลยอะมันไม่มีความคิดนี้เลย
จริงๆจะจะมีจะมีจะมีอยู่คนหนึ่งแหละในชีวิตที่ยังไงก็ไม่ทะเลาะกันมันคือคนที่รู้ใจและเข้าขากันมันคือมันจะมีหนึ่งคนในชีวิตของเราอย่างอย่างผมเนี้ยถ้ายกตัวอย่างก็จะมีโดมที่เหมือนจะทะเลาะกันนะแต่จริงไม่เคยทะเลาะกันเลยและรักกันมากนี่คงจะเป็นเหมือนเหมือนกันที่เราทำงานแล้วเราก็รู้สึกสบายใจและก็รักและก็หวังดีซึ่งกันและกันในส่วนของออฟโรดล่ะฮะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆมันเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับ เรารู้สึกว่าการที่เราได้มาทำเรื่องนี้อย่างที่พี่อูบอกมันทำให้เราแบบยิ่งยิ่งสนิทกันมากขึ้น เพราะเราได้คุยกันเยอะขึ้น แล้วก็เราได้เขาเรียกว่าอะไรปรับความเข้าใจกันหลาย ๆ อย่าง แบบทำให้แบบกำแพงที่มันมันไม่ค่อยมันมันทลายไปหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่อ่ะมันจะมีขอเล่าเรื่องหนึ่งนะครับผมตอนถ่ายซีรีส์จบตอนสุดท้าย
อ่ะเล่ามาเลย
เราก็ไปถ่ายกันที่ที่เขาใหญ่
อืม
แล้วเขาก็บอกออฟโรดมานี่หน่อย
เดี๋ยวนะอันนี้ขอถามหน่อย moment วันนั้นคือมันยังไงคือเขาจูงไปที่ตรงนั้นคนเยอะเหรอตอนแรก
เออ เขาพาไปที่ที่มีแค่เราสองคน เขาเขาพาไป ตอนนั้นผมจำได้มันจะเป็นโรงแรมแล้วมันจะมีแบบเป็นสระน้ำแล้วก็มีแบบ
เดี๋ยวทุกคนจะเห็นภาพ ทุกคนจะเห็น อี พี แปด
ใน อี พี แปด
เดี๋ยวจินตนาภาพจินตนาการตามแล้วกัน
เออ เออยังไง
เดินมาอัพโหลด มึง
ริมสระว่ายน้ำเหรอริมสระว่ายน้ำเหรอ
ข้างๆครับ
โอเค
กูมีอะไรจะให้มึง แล้วเปิดแหวนออกมา มันก็จับนิ้วของผมใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บอกว่า มึงกู กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ถ้าแบบไม่มีมึงจับมือกันแบบเนี้ย กูไม่รู้เลยว่า กูจะทำมันได้ไหม แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มึงอยู่เคียงข้างกูมาตลอด แล้วก็ทำให้กูมั่นใจแบบผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วก็หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือมึงกับกูก็คือแบบเป็น partner กันไป เดินจับมือกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็กูอยากมอบแหวนวงนี้ให้ ไว้เป็นว่าไว้เตือนเราว่าเรายังคงเติบโตแบบนี้และอยู่ด้วยกันไปตลอด
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
เอาล่ะ โอ้ยพิธีกรก็ต้องกั้นผมเชื่อว่าข้างล่างมีน้ำตาแล้ว พิธีกรกั้นอยู่ตรงนี้ อ่ะต้าอู่มา
ผมบอกว่า ขอบคุณมึงมากๆนะ ที่เชื่อใจกู กูดีใจที่มึงยังเชื่อใจกูอยู่ แล้วก็ที่กูซื้อแหวนวงนี้ให้อ่ะ เพราะว่าต่อไปเนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันหรือว่าไม่อยู่ด้วยกันอ่ะ กูอยากให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันไม่ได้หามาง่ายกูเลยตั้งใจซื้อแหวนเพชรให้มึง วันไหนที่กูอยู่กับมึง เราก็จะมีกันและกันแบบนี้แหละ แต่วันไหนที่เราต้องแยกกันทำงาน แล้วมึงเหนื่อย อยากให้มึงให้แหวนวงนี้มันรีมายกับมึงไว้ว่า ยังมีกูเป็นกำลังใจกับมึงเสมอ อย่างที่บอกรักนะครับ
ขอเสียงไปแล้ว เอาจริง แล้ววันนี้ใส่แหวนมาด้วยถูกไหม
ใส่บ่อยครับ ใส่ทุกวันเกือบทุกวัน
พี่ถามได้ไหมว่าตอนที่ moment เราตัดสินใจที่เราจะเดินไปซื้อแหวน เราเรานึกอะไรวะตอนนั้นว่าแบบ อืม
ผมขอขอพูดอย่างหนึ่งพี่ ขอพูดอย่างหนึ่งคือ
อืม
เขาไม่เขาผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ผม เขาบอกกับผมว่ารถนิ้วไซส์อะไรวะ
และตอนนั้นเรารู้เลยป่ะ get เลยป่ะ
ไม่รู้อะไรเลยครับ เขาบอกว่ามึงมันมีแบบแฟนคลับมึงจะซื้อให้อ่ะ ก็เลยแบบมาแบบมาให้ถามว่าแบบนิ้วมึงไซส์อะไร
ฉลาดอยู่
เออ แล้วผมก็วัดแล้วส่งไปแล้วส่งไปอีกอ่ะมันใช่หรือเปล่าวะ มันก็แบบ เอ๊ะ มันแปลกๆนะ พี่อู๋จะมาถามไซส์แหวนจากแฟนคลับได้ยังไงวะ
แล้วก็เถียงกับมันนะ มันเอาไอ้ที่วัดเอวไปวัดนิ้ว
เฮ้ย มันวัดได้ มันวัดเป็นเซนไง
เฮ้ยแต่มันใช้ได้
มันใช้ได้
ไอ้เราก็
เออ
ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ
เออ
แล้วปกติเขาใช้อะไรวัดกันนะแหวนอะ
มันมีที่รัดแหวน
อ่ามันเป็นในนั้นใช่ไหมเออแต่เราใช้อ้าวเราก็ซื่อๆจังหวะนั้นเรามันหายาก
แต่ แต่มันเรื่องบังเอิญมากครับมันมันมีแหวนอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ย อ่าผมจะซื้อไว้ไปของไปให้ก่อนเฉยๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน แบบเปลี่ยนทีหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใส่ได้พอดีคืออันเนี้ยมันพอดีนิ้วผม
อืม อ่า
แต่น้องก็ใส่ได้พอดีส่วนอีกอันหนึ่งของผมอ่ะมันก็พอดีนิ้วผมพอดีเหมือนกัน
ก็คือว่านิ้วเราเท่ากันเหรอ
ใช่
ป้า
รองเท้าก็ไซส์เดียวกันพี่ตั้ม
นี่
เห็นผมตัวเล็กๆแบบนี้ผมใส่ไซส์เดียวกับพี่อู๋นะ
ใช่
เออ
ส่วนผมเท้ามันแปลกๆหน่อยเท้ามันบีบอย่างงี้
เออ
เออซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ลงตัวทุกอย่างมันพอดีกันจริงๆซึ่งเอาจริงๆนะหายากมากๆคนที่ทำงานด้วยกันแล้วจะเกิดความรู้สึกนี้ มันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจมากๆแล้วผมชอบอย่างหนึ่งที่ทั้งสองคนอ่ะเขาสามารถ จำทุกคำพูดในโมเมนต์สำคัญ ของทั้งสองคนของเขาทั้งคู่อะได้ออฟโรดสามารถพูดได้เลยว่าต้าอู่พูดอะไรบ้าง ต้าอู่ก็ยังจำความรู้สึกนะ moment วันนั้นได้ว่าเขารู้สึกยังไง และเขา อยากให้เพราะอะไร มันเป็นอะไรที่ดีมาก
จริงๆมันมีคำพูดมากกว่านี้
ๆอืม
ด้วยครับแต่ว่าเราขอรู้กันไว้แค่สอง
ไม่บอก
เอาละ
เออจริงพี่ตั้มมันวันนั้นคือรู้แค่ว่า หลายๆอย่างมัน มันคอนเน็กกันแล้วโดยที่แบบบางทีเราไม่รู้ตัวพี่มันมันรู้สึกว่า
อืม
ผมนึกภาพไม่ออกว่า วันหนึ่งที่ ผมต้องแบบแยกจากพี่อู๋จริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงวะผมนึกภาพอะไรไม่ออก คือ ผมอยู่กับพี่อู๋ ผมกล้าพูดเลยผมผมเข้ามาในวงการนี้แบบ ไม่มีเวทีไหนหรือว่าไม่มีครั้งไหนที่ผม แยกจากเขาเลย
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าแหวนนี้มันมีความหมายกับผมมากๆตรงที่ว่า ต่อให้ผมไปอยู่ที่ไหนคนเดียวอะผมยังรู้สึกว่าจะมีพี่ตาอู๋อยู่ข้างๆคือ เอาจริงๆนะทุกคนผมอะไม่ใช่คนที่มั่นใจหรือว่าเก่งในด้านนี้เลย ผมไม่เคย คือคือเอาจริงๆทุกคนผมไม่เคยมั่นใจในตัวเอง มีแต่ พี่อู๋นี่แหละที่แบบ คอยให้กำลังใจเราจริงๆมันก็มีหลายๆคนแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นเรามาตั้งแต่แรก แล้ว เรารู้สึกว่า ผมจะเชื่อใจเขาอย่างที่พี่อู๋บอกผมเชื่อใจเขาทุกอย่างที่เขาบอกผมผมโคตร respect ในทุกคำพูดของพี่อู๋เลยเว้ย เขาโคตรแบบมีความหมายในชีวิตของผมอีก อีกหนึ่งโมเมนต์หนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่า ขอบคุณที่เข้ามา เติมเต็มแล้วก็จับมือน้องคนนี้พามาถึงจุดที่มีวันนี้ด้วยกัน ขอบคุณพี่อู๋ครับ
ต้าอู่มีอะไรอยากจะแบบบอกน้องหรือมีอะไรที่เรายังรู้สึกเป็นห่วงน้องไหม
<laughs> ก็เรื่องเป็นห่วงก็คงไม่มีแล้วครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า รัก แล้วก็ ขอบคุณ พี่ก็ คือคนเราอ่ะ ผมก็อาจจะไม่ได้น่ารักตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันกว่าจะมาถึงตรงนี้เรา ใช้วิธีการจูนกันมาหลายวิธีมาก อืม บางครั้ง บางครั้งเรา มันมีในหลาย ๆ ครั้งที่รู้สึกว่า ผมปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเวลาลำบากลำบากก็ยังรู้สึกผิดอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่รู้สึกว่าเผื่อที่จะทำให้น้องแบบโตขึ้นด้วยวิธีนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องไปลองอะไรแบบนั้น อืมแค่รู้สึกว่าถ้าอยู่ด้วยกันสองคนแล้วมันไปได้ไกลก็อยู่ด้วยกันจริงก็ไม่เห็นเป็นไร สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า มึงก็ยังเป็นคนที่กูไว้ใจที่สุดในชีวิตตอนนี้เหมือนกันเหมือนเดิม
เอาจริงนะครับทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบเรียลมากๆ จริงใจและบริสุทธิ์มากๆ และผมรู้สึกว่า แฟนๆที่รักต้าอู่ออฟโรดอ่ะ คือโชคดีมากๆนะ โชคดีที่เขาทั้งสองคน รักกันจริงๆ มีความจริงใจให้กันจริงๆ แล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อแฟนๆที่ support เขาจริงๆ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบ พวกคุณแบบ โชคดีมากและเขาสองคนที่มาเจอกัน เขาก็โชคดีมากที่เขาได้เจอคนที่ทำงานด้วยกันและสบายใจและทุกอย่างมันคลิกและลงตัวมันมันหายากมากๆนะในโลกใบนี้ต้องพูดกันจริงๆ แต่นั่นแหละฮะสุดท้ายนี้ ต้องบอกว่าเรื่องของเราสองคน ดันมีแฟนๆที่เขารู้สึกเอ็นดู เขารู้สึกชื่นชอบเรา มาตั้งแต่การที่เราอยู่บนเวที อ่า LAZ iCON เขาเห็นพัฒนาการของคุณที่ว่าคุณสอนน้อง ออฟโรดเข้ามาจริงๆนะวันแรกถ้าเราได้ติดตาม LAZ iCON ออฟโรดอาจจะเข้ามาโดยที่ไม่มีพื้นฐานอะไรจริงๆ แต่โชคดีแค่ไหนที่ ได้มารัก ได้มารู้จักกับพี่ชายที่เก่งมากๆ แล้วก็พากันไปในทางที่ดีมากๆจนวันนี้เขามีผลงานร่วมกัน และก็มีแรงสนับสนุนดีๆจากทุกๆคนในวันนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้วันนี้ ทั้งสองคน พูดถึงแฟนๆที่คอย support เรามาตลอดหน่อย
ครับ ก็ ขอพูดอีกหนึ่งอย่างที่เป็นผมรู้สึกว่าวันนี้มัน success แล้วพี่ ผมช่วงที่เป็น LAZ iCON แรก ๆ เราเรารู้สึกว่าผมก็ผมก็เห็นหน้าแบบพี่พี่พี่ดารารุ่นใหญ่ที่เขาติดอยู่ที่ข้างล่างตึกแกรมมี่ใช่ไหมครับ ผมก็บอกพี่อู อยากมี หน้าของพวกเราไปติดบ้างว่ะมันจะเป็นยังไงวะ
เอาตรงตึกตรงเสาตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตรงใช่ใช่ครับ คือตอนนั้นเรายังเป็นเพิ่งแรกๆเลยอะแรกๆมากๆอะตอนนั้นเรายังอยู่ Leave the Door ไม่ใช่ Leave the Door Open ด้วยกัน แล้วพี่อู๋ก็บอกว่า มึงเชื่อกูดิ เดี๋ยวสักวันหนึ่งอะจะมีหน้าพวกเราติดอยู่ที่ตึกแกรมมี่ชั้นล่างชั้นจีอะ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้อะทุกคน สองปีอะใช่ปะ มันมีติดแล้วจริงๆอะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ตบมือให้ทุกคนเลยครับ
เก่งมากเลย
คือมันเหมือนมัน เหมือนเราตั้งเป้ากันไว้สองคน เราไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะมาถึงวันนี้แล้วอะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนนะ คงไม่ไม่มีออฟโรด LAZ วัน ไม่มีออฟโรดที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ ผม ผมไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงแบบทุกคนทำให้ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงจริงๆแล้วขอบคุณวันนั้นที่เชื่อมั่นผม ผมรู้ว่าตอนนั้นผมอาจจะไม่มีอะไรไปให้ทุกคนเลยว่า มึงมีร้องเพลงก็ไม่ได้เต้นก็ไม่ ไม่โอเคมึงจะมาเป็นตรงนี้ได้ยังไง แต่ว่าผมก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเองจนแบบ ทำให้ทุกคนเห็น แล้วก็ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ ทำให้เด็กคนนี้ มีกำลังใจขึ้นมากครับในวันที่มันเหนื่อยมาช่วงนั้นแล้ววันนี้ผมก็คิดว่าผมคงพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ มากพอสมควรว่าผมเองก็ไม่หยุดนิ่งและพัฒนาตัวเองต่อไป ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็อาจจะมาไม่ได้ที่อยู่ทางบ้านด้วยครับขอบคุณนะครับ
ต้องบอกว่าจริงๆออฟโรดเป็นคนเก่งมากๆพี่จะบอกว่า แฟนคลับอะที่เขาสนับสนุนออฟโรดตั้งแต่วันแรกอะเชื่อไหมว่าเขาเห็นเขาเห็นว่า ออฟโรดทำได้ เขาเห็นเหมือนที่ต้าอูเห็น เขาเลือกที่จะจับมือออฟโรดตั้งแต่วันแรก ว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพณในวันแรก ก็เป็นปกติอยู่แล้วไม่มีใครเก่งมาก่อนแต่เขาเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มีความน่ารักมีความพยายามและวันนี้สองปีมันพิสูจน์แล้วว่า ออฟโรดทำให้เขาภูมิใจได้พวกเรามีหน้าที่เดียวที่จะตอบแทนแฟนคลับได้นั่นคือผลงานที่ดี และผลงานที่สร้างความสุขให้ทุกคนและวันนี้ออฟโรดทำได้จริงๆขอเสียงกับออฟโรดครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะมาที่ต้าอู่ครับพูดถึงแฟนๆของเราหน่อย
ก็ ชีวิตของนักดนตรีอะครับ มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคนฟัง ชีวิตของนักแสดงก็เหมือนกัน มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคนดู ส่วนชีวิตของต้าอู่มันมีไม่ได้ คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนตรงนี้คอย support ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ support ผมมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อน LAZ iCON จนรายการ LAZ iCON หรือเจอกันระหว่างทางจนถึงหรือว่าเพิ่งมารู้จักกันจากซีรีส์นะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นแรง support มาเป็นความสุขให้กันและกัน มาเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของผมในการร้องเพลงในการแสดงในการอยากจะทำผลงานต่อๆไปให้ทุกคนได้ฟัง ให้ทุกคนได้ดู ผมอยากจะบอกว่าผมมีความสุขมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่มีพวกคุณเริ่มตั้งแต่แบบสิบคนยี่สิบคน จนตอนนี้บ้านเบสเต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว ก็ สุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมมันนอกจากเสียงเพลงก็คือทุกคน ไม่ว่าจะสุขจะเศร้ายังไง ก็แลกเปลี่ยนความสุขแลกเปลี่ยนความเศร้ากันไปแบบนี้นานๆนะครับ แล้วก็ต้าอู่จะเติบโตขึ้นไปอีก อู่จะร้องเพลงให้ดีขึ้นไปอีก จะทำเหมือนที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ LAZ iCON ว่า ยังไม่รู้จักผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงให้ฟัง วันนี้เหมือนกันครับ ผมจะร้องเพลงไปให้ไกลขึ้นไปกว่าเดิมอีก ดังกว่าเดิมอีก การแสดงก็เหมือนกัน แล้วผมก็ยังอยากเห็นทุกคนข้างหน้าตรงเนี้ย ไปกันให้ไกลที่สุดเท่าที่ผมจะไปได้ ไปมีความสุขกันครับ บนเส้นทางของพวกเราครับ ขอบคุณที่ support กันมาตลอดนะครับ
ขอเสียงกับต้าอู่ออฟโรดครับ
ผมขอพูดอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายพี่ตั้ม
จัดเต็มเลยฮะ
คือทุกคนเห็นผมกับพี่อู๋อยู่ตรงนี้ได้อะจริงๆเราไม่ได้เดินกันแค่สองคนครับ คือผมอยากขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคน
จริงฮะ
เอาจริงนะทุกคนแบบเขาสู้เพื่อพวกเรามาก เขาทำทุกอย่างด้วย passion จริงๆอะ
จริงในช่วงแรกๆโดนด่าเยอะมาก ไม่รู้จะพูดยังไงก็มีกันอยู่แค่สองสามคน แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าทุกๆอย่างมันมันคือความทะเยอทะยานมาก ไม่ว่าจะเป็นทีมหรือว่าตัวพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆแบบเขาเก่งมากเลย อยากจะเพิ่มเงินเดือนให้เขาแต่ผมเองก็เสียดายตังค์เหมือนกัน
<laughs> คือเขาทำงานเกินเงินเดือน
เราก็ต้องดูแลตัวเองไงเราจะเราเราจะ
เออ
support ทุกคนไม่ได้โอเค
ใช่ใช่ใช่
คือเขาทำงาน เกินสิ่งที่เขาได้รับมามากแล้วอะ คือถ้าเขาไม่ได้รับพวกเราจริงๆเขาคงไม่ได้ทำขนาดนี้อยากให้ทุกคนตบมือให้กับทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับ
พี่นุ่นพี่อุ้มพี่แพรนะครับพี่เอ๋ยพี่สาย
ใช่
สุดยอดมากทีมนี้
เชื่อไหมที่ว่าทุกคน ที่เขาทำงานให้เราอะ บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินอะ มันแค่ เห็นน้องคนหนึ่งเขาพัฒนาจริงๆตั้งใจจริงๆแล้ว ก็น่ารัก น่าทำงานให้ จริงๆอะ แค่นี้คนก็อยากทำงานให้แล้วแล้วพี่เขาเข้าใจเลยว่าทำไมทีมงานสองสามคนที่น้องพูดถึงเขาถึงสู้ไปกับน้องเพราะว่าเราเก่งและเราน่ารักและเราธรรมชาติและเราจริงใจและเราบริสุทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่แปลกที่ทีมงานเขาจะทุ่มเททั้งกายและใจให้คุณรวมถึงแฟนๆของคุณก็ได้รับสิ่งนี้ไปเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเสียงดังๆอีกทีกับต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ขอบคุณครับ
ผมไม่คิดว่าผมจะน้ำตาแตกนะเนี่ย
ฮะ
จริง
ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมาอยู่แบบ
แล้วโทษนะ
พี่ พี่ ฮะ
นี่เราอยู่ Waterfall The Musical
เออ
น้ำตกครับน้ำตกก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิด moment นี้ตอนแรกตั้งหน้าตั้งตามาว่าโอ้โหวันนี้เราสนุกกันเต็มที่ entertain ที่ไหนได้ทิชชู่หนักมาก เอาล่ะ